สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนนะครับผม
สวัสดี
สวัสดีแม่สิทธิ์แปดหลอ
มิสซิด้วยค่
สวัสดีค่ะบ่าวโจ้
ดสวัสดีคร
ะ
ดีไซน์ สัวัสดีค่ะ
บ
สาวศรีเมืองเลยค่ะ พี่น้อง
ครับ
ค่
ค่ะ
ผม
ะ
มื้อนี้นะครับผมเฮากลับมาพบกับสามนักข่าวยูทูบเบอร์ชื่อดัง
ค่ะ
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
แม่นบ่แม่นแม่
โอ้ โห
เราจะมาพูดถึงคมชัดลึกอวอร์ดปีนี้
ค่ะ
ค่ะ
มีแต่เด็กๆเด้
แม่นบ่บ่าวโจ้
เข้าชิงในสาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม มีผู้ใดแน่เอา
ค่ะ เอาสาวสีเจ้านับได้ไผแน่
ก
คนแรก็น้องอุ๋งอิ๋ง
อา
คนที่
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
เอ๊ะ
คนที่สองคือน้องอ๊ะอาย สกุณาพรหมอลำ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เสียงวิหค
แม่นค่ะ
ค่ะ
คนที่สามคือน้อง
ยูริโตเกียวมิวสิกค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็คนที่ 4 น้องคอปเตอร์
คอปเตอร์
วงศิลป์ ศิลปินภูไทยค่ะแล้วก็
ครับผม
ใช่ค่ะ
คนที่ 5 ค่ะน้องเต้าหยอง
น้องเต้าหยองครับยุคลเดช
อื ม
ค่ะ
ระเบียบวาทศิลป์ป๊าดมีแต่
มีตั้งแต่ดาวรุ่ง
ศิลปินรุ่นใหม่
ดาวรุ่ง
ค่ะ
อายุไม่ถึง 20 ปีแต่มาแรงมากแม่
พุ่งแรง ค่ะ
ค่ะ
มาแฮงอีหลี
ถือว่าปีนี้เนาะเป็นปีแบบสุดยอดอีหลีของคมชัดลึกอวอร์ดเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วที่นี่ปีที่แล้วอุ๋งอิ๋งก็ได้สร้างปรากฏการณ์คือว่าน้องเนี่ยเพิ่งเข้ามาในวงการหมอลำปีแรก แต่ทีนี้น้องคว้ามาได้ถึง2รางวัล
ค่ะ
ค่ะ
ปีนี้ก็มีอีกสาวน้อยมหัศจรรย์อีกคนนึงที่โดดเด่นขึ้นมาน้องอ๊ะ
ค่ะ
ค่ะ
อาย
นี่แหละ นี่แหละ
ค่ะ
ที่ยายสิทธิ์ทุกมื้อนี้ยายสิทธิ์เชียร์ขนาดหนักเลยบ่าวโจเพราะว่าน้องอา
ค่ะ
อืม
อายเป็นเด็กอายุน้อยที่สุด แล้วก็เป็นอะไรที่มาแรงในปีนี้
อายุเท่าใดแล้วปีนี้
ปีหัวแต่ได้12 ขวบวางบ่คันพอเดือนบ่าวโจเงิด
โอ้ย
ค่ะ
บ่เอา
สะออนเด็ก12สมัยก่อนข้อยแล่นเล่นอยู่นำทุ่งนำนาพู้นข้อยบ่สิรู้จักเฮ็ดงานช่วยพ่อช่วยแม่
นี่แหละความออนซ่อนของยายสิทธิ์พี่น้องคะสำหรับน้องอาอายสกุณาพรบอกได้เลยว่าเป็นเลือดนักสู้
แม่นค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
เป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานบ่าวโจ
ครับผม แล้วเห็นอีกอย่างหนึ่งคือว่าน้องมีไหวพริบ
แม่น
น้องมีไหวพริบ
ฉลาด
น้องฉลาด
ค่ะ
แม่นค่ะ
ตอบมุกตบมุกได้
ทันคน
ทันคน ทันมุก ทัน
อืม
ไม่ตายไมค์อะ
เหตุการณ์ เออ
ไม่ตายไมค์ไม่
แม่น
ถ้าไมค์อยู่ในปาก
ช็อตฟีลอา
ถ้าเว้าถึงนางงามก็ว่าไม่ตายไมค์
อา
สามารถเว้าได้เบิด
อืม ค่ะ
ค่ะ
คุยไปนำได้เบิด
แม่นค่ะ แบบ
แล้วความสามารถนี่บ่ต้องเว้าถึง
ค่ะ แก้ไขสถานการณ์ได้ทุกรูปแบบ
อืม
ค่ะ
เทิงด้านหน้าเวทีและหลังเวทีบ่าวโจ
ครับผม
แสดงได้ทุกบทบาท
ค่ะ
ตลกโศก
แม่น
เศร้า
ได้เบิด
หัวเราะ ได้หมด
แม่นแต่ชอบไหม
แล้วที่สำคัญเสียงดี
เออเสียงดีด้วยแล้วบทที่นางชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหม
เสียงดี ตลก
บทอิหยังล่ะแม่
ตลกไงสาวสีเว้าถือว่าโจบอดนกพงศกรสิเอาลูกมาปั่นเป็นนางเอกพี่น้องคะแต่ลูกชอบเป็นตลก
ตลก <chuckles> ค่ะ ขอเป็นตลก
เอ
จั่งซี้
อ
มันมีจั่งซี้แม่
ว่า
สวยด้วยตลกด้วย
ใช่
อุ๊ย
โอ้แต่
เออ
สวยตลกมัก
จะบอกเลย
สวยอารมณ์ด
ได้
อีา
<chuckles>
สวยอารมณ์ด
ค่ะ
ี
เออแต่ขอบอกเลยว่าอาอายสกุณาพรปีนี้คือออร่ามากๆบ่าวโจ้คือสวยมาก
อา ใช่
กำลังโตกำลังแบบ
ครับ
กำลังเต็มโตเต็มเป็นสาวน่ะความ
อืม
ค่ะ
กำลังสวยอะ
ครับผม
ของน้องอาอายสกุณาพรปีนี้คือโดดเด่นมากๆออร่า
อา
อา
ค่ะแล้วขอเสริมนิดหนึ่งนะคะ
มากๆอา
อะฮะ
สำหรับศิลปินเด็ก ในยุคเนี้ยในสมัยเนี้ยที่หลายๆคนทำไมถึงเสพ
ครับ
story ไปพร้อมกับผลงาน
อืม
เพราะว่าเด็กๆทุกคนที่ตอนเนี้ยกำลังมีชื่อเสียงอย่างเช่นน้องอายน้องอิงเขาไม่ได้เรียนการร้องเพลงโดยตรง
อืม
อื
แต่เขาเรียนด้วยตัวเอง
อืม
ม
อย่างน้องอาย
แม่น
คือ
เรียนจาก YouTube
เอาจั่งซี้ เขาไม่ใช่สายเลือดหมอลำ
อา
อา
ด้วยอา
แต่เขามีพรสวรรค์บวกกับพรแสวง เขาเลย
ใช่
ค่ะ
เก่ง
เออแม่นอยู่
ใช่ค่ะ
อืม
แม่นอยู่ซุมื้อนี้
เขาบ่ได้มีสายเลือดหมอลำเนาะแม่เนาะ บ่ได้ไปเกิด
แม่
ค่ะ
มาในครอบครัวที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นหมอลำ
นๆๆเป็นหมอลำ แม่น
สิเก่งอันนั้นน่ะบ่ได้แปลก
อา
แต่ทีเนี้ยตรงเนี้ยมันแปลกตรงไหน
ค่ะ
เขาเก่งตรงไหน คือเขาไขว่คว้าเองมาได้จนถึงตรงเนี้ย
ด้วยตัวเอง
คือว่าเก่งมาก
ค่ะ
ไม่มีโอกาสได้เรียนร้องเพลงอย่างคนมีเงินเนาะก็เรียนจากยูทูบซึ่ง
อืม
ครับ
เรามองว่าเด็กอายุเพียงเท่าเนี้ยค่ะเขาเรียนจากยูทูบแทนที่จะเอาเวลาตรงเนี้ยไปเล่น
ครับผม
อืม
แต่เขามาเรียนร้องเพลงฝึกร้องจนคุณย่าซื้อไมค์ซื้อลำโพงให้โอ้โฮ
นั่นแหละนี่คือความมุ่งมั่น
อืม
เออ
ของเด็กน้อยเนาะของน้อง
ครับ
ค่ะ
อ๊ะอายสกุณาภรณ์
อืม
พูดถึงน้องอ๊ะอายนิดหนึ่งบ่าวโจ้
ครับ
ค่ะ
ยายสิทธิ์เห็นความแบบความเติบโตของน้องน่ะคือพัฒนาการทุกแบบของน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์คือโดดเด่นมากๆคือน้อง
อืม
ค่ะ
พัฒนาการก้าวกระโดดมากสำหรับอ๊ะ
จริง
ค่ะ
อายสกุณาภรณ์แม่นบ่บ่าวโจ้
จริงจริง แม่นแม่นผมก็เห็นคือกัน
อืม
ผมติดตามตั้งแต่เขามาแรกๆรู้อยู่ว่าน้องเป็นคนมีเสียงดี
อา ค่ะ ค่ะ
เป็นคนมีพรสวรรค์ในด้านเสียง แต่น้องฝึกฝนพยายามพัฒนาเจ้าของขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึงวัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้เรารู้สึกว่าไม่ค้านสายตาเลยอ่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมน้องอาอายถึงดัง
อา
แล้วก็มีคนรักน้องเยอะขนาดนี้
ค่ะ
ค่ะ
และพี่น้องคิดว่าจั่งซี้ สาวน้อยมหัศจรรย์จั่งซี้เหมือนอุ๋งอิ๋ง
อืม
อุ๋งอิ๋งเพิ่งได้รับฉายาเจ้าหญิงหมอลำ
ค่ะ ค่ะๆ
ค่ะ
ผมขอยกอ๊ะอายนะครับ อันนี้ขอยกส่วนตัวเลยนะ อุ๋งอิ๋งได้เป็นเจ้าหญิงหมอลำ
ค่ะ อา
อ๊ะอาย น้องก็ผมยกให้เป็นเจ้าหญิงหมอลำอีกหนึ่งคน
อืมแม่น
เป็นเจ้าหญิงหมอลำ
เจ้าหญิงน้อยเจ้าหญิง
เจ้าหญิงน้อย
เจ้าหญิงน้อย
น้อยอ
ผมให้เป็นสอ
อืม
า
งคนตอนเนี้ยเจ้าหญิงหมอลำ
ค่ะ
อืม
แล้วบัดที่นี่คมชัดลึกอวอร์ดเฮากลับมาคมชัดลึกเนาะบัดนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คมชัดลึกอวอร์ดเพิ่นมาเผยล่าสุดแล้วนะครับว่าจะมีทั้งหมดนะครับปีนี้คือ 9 สาขา
ค่ะ
เป็น Popular Vote คือผ่านการโหวต
ค่ะ
แล้วน้องอ๊ะอายก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกเสนอชื่อเข้าไป เยอะที่สุด มีชื่อเข้าชิงก็ถือว่าเป็นเกียรติแล้วต่อให้ได้บ่ได้บ่เป็นหยังปีแรกอ่ะได้
สุดยอด แม่นค่ะแม่น
ค่ะ
บ่ได้บ่เป็นหยัง
แค่ว่าเด็กน้อยโตส่ำนี้อายุส่ำนี้มีชื่อเข้าใน
ครับ
คมชัดลึกอวอร์ดก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆอืม
แต่ก็ประมาทไม่ได้นะน้องอ๊ะอายเนี่ย
บ่แน่เดะบ่าว
ค่ะ
เพราะว่าแฟนคลั
โจ้สาวศรี
เพิ่มขึ้น
อ
บน้อง
ทุกวันทุ
า
หลาย
กวันเนาะแฟนคลับก็คือแบบรักเอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลาน
อืม
อา
มีอะไรก็คอย support คอยปกป้องเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ถือได้ว่าเราด้วยเราก็ทำข่าววงการหมอลำเติบโตมาพร้อมกับเด็ก
อืม ครับ
gen ใหม่
ค่ะ
กลุ่มนี้เนาะเราก็เลยพูดถึงเด็กๆกันบ่อยหน่อยเนาะทุกคนเนาะ
ค่ะ แต่ทุกคนมีความสามารถ
อ้อมัก
ใช่ๆแต่เด็ก
หมดนะบาวโจ้ไม่ว่าจะเป็นน้องยูริน้องคอปเตอร์
อืมครับ ครับผม
ค่ะ
ค่ะคือรุ่นน้องเต้ายองรุ่นนี้คือมีความสามารถ
น้องเต้ายองอา ค่ะ
แม่น
มาก
เอาจั่งซี้ซะ
คือ
ทั้งห้าคนเนี่ย
ว่า
อุ๋งอิ๋ง
อา
อ๊ะอาย คอปเตอร์
อา
ต้าวหยอง ยูริ
ค่ะ
ห้าคนเนี่ย
ค่ะ
ผู้ใดได้ก็เรายินดีนำเบิดดีใจ
ดีใจเบิดดีใจเบิด
ค่ะ
นำเบิด
อีหลีค่ะ
ดีใจ ดีใจหมด
ดีใจ
เนาะดีใจ
เลย
จริง ๆค่ะ
นำเบิด แต่อยู่ที่ว่า
ใจก็อยากให้ได้ที่ 1 5 คนพู้นล่ะ อา
เอาแบ่งคนละรางวัล
<laughs> เออแบ่งคนละ
<chuckles> อ
คนละรางวัลไป
รางวัล
า
เลยกระจายไปเลยคนละ
ค่ะ
แม่น ๆ
รางวัล
ค่ะ
เชื่อว่าแฟนคลับ FC นี่พร้อมเพรียงพร้อมใจกันโหวตแน่นอนค่ะ
ค่ะ
เจ้าท่าเบิ่งโลดมื้อเพิ่นเปิดโหวตมื้อใดมื้อนั้นล่ะ
เออ
ใกล้ไปบ่โจ้
อา
เดือนนี้แหละครับแม่เขาว่า
ค่ะ
แม่นบ่
เดือนนี้ธันวาคมนี้แหละครับ
มาลุ้นกันพี่น้อง
ค่ะ
มาลุ้น
คะ
ปีนี้อาจจะช้า
กัน
มาลุ้นกัน
หน่อยแต่ก็ยังเปิดอยู่เนาะด้วยกระแส
ค่ะแม่น
แม่น
ตอบรับ
แม่นไผได้ก็ดีใจอีหลีค่ะจากใจค่ะ
อา กระแสตอบรับดีมากเลยสำหรับ
อืม
อืม
ปีนี้นะคะสำหรับ
ครับ
หมอลำเด็กรุ่นใหม่ Gen ใหม่นะคะ ที่มาสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการหมอลำ
ค่ะ
วงการบันเทิงอีกแล้ว
ค่ะ
คือประมาณว่า
ค่ะ
หมอลำเราเนี่ย
ค่ะ
อนาคตเนี่ยรุ่งเรืองแน่นอน เพราะว่าหยังเห็นเด็กรุ่นใหม่ที่มาสืบสานมีแต่คนเก่งเก่งแหม
แม่นค่ะ แม่นอีหลีบ่าวโจ้
โอ ย สะออนสะออน
เก่งแรงเด็กน้อย
เก่ง
สะออน
ค่ะ
ขยัน อดทนนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราถือว่า
ค่ะ
ไม่ถือว่าขาดอะไรสำหรับเด็ก
ครับ
ๆ กลุ่มนี้นะคะ ซึ่งเขาตั้งใจทำหน้าที่ตรงนี้
ค่ะ
อืม
เพื่อที่จะได้เงินนะคะมาจุนเจือครอบครัว อย่างเงี้ยค่ะมา
อืมถือว่าเก่งมาก
เออถือว่า
ๆเพราะว่า
ครับ
สุดยอดมาก
อายุส่ำนี้สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ปู่ย่าตายายให้อยู่ดีกินดี
ๆ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าสุดยอดแล้วของ
ครับ
ใช่
น้อง ๆ รุ่นนี้
ค่ะ
ครับ
จั่งใดก็ตามช่างค่ะพี่น้องคะ สำหรับเราสามคนนะคะ
ครับผม
แม่นไผได้ก็ดีเบิดภายใน
ค่ะ
ครับ
ห้าคนนี่ยินดีมาก ๆกับ
ครับผม
ค่ะ
ทุกๆ คนล่วงหน้าเลยเนาะบ่าวโจ้
แม่นดี
ค่ะ
ยินดีนำอีหลีค่ะ
นำ
และอยากดูพวกเขาเติบโต
สำหรับเด็ก อ
เนาะ
ไปในเส้น
าใช
อยากเห็นเนาะ
ทางสายนี้ที่เขาชอบ
่ ค่ะ
ค่ะ
ครับผม พวกเราสามคนนะครับก็จะสนับสนุนนะครับ ศิลปินเลือดรุ่นใหม่
ค่ะ
ค่ะ
ของวงการหมอลำในช่องทางของเราในรูปแบบของเราแบบนี้ตลอดไปครับ
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสเนาะสนับสนุนผลงานคอยผลักดันแชร์ผลงานของเพิ่นเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เห็นเพิ่นเติบโตขึ้นเราก็ดีใจพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ยิ่งน้องอ๊ะอายเด้อแม่เด้อขอสิขอบคุณอันเธอขอบคุณ
แม่นค่ะ
ค่ะ
แฟนคลับเพิ่นก่อน เ
อ
ว่า
ธอเชื่อบ่ว่าแม่
า ค่ะ
ตั้งแต่โพสต์รูปโพสต์หยังมาเนี่ย
อืม
น้องอ๊ะอายคนกดไลก์กดแชร์ให้หลาย
หลา ย
แม่น
หลายโอ้ขอบพระคุณอั่น
หลาย
เออขอบคุณ
ขอบพระคุณค่
แฟนคลับเพิ่น
อีหลี
ะ
พี่น้องครับ
ขอบคุณ
แล้วกระแสชม
บ่ว่าสิเฮ็ดหยัง
อืม
ด้วย ชม
แต่งรูปให้สาวสีไปโพสต์คนกดไลก์เกือบ20,000
อา
เออสุด
ค่ะ
กดไลก์นะ
ยอดอีหลีน่ารักทุก
ค่ะ
คอมเมนต์เท่าใดพันกว่า
คนแม่ขอบอกว่า
ค่ะ
แม่ ๆ แฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยของเรานี่น่ารักมาก
ครับ
ใช
ๆ
่
เป็นอิหยังที่น่ารักสนับสนุนเด็กคนนี้ด้วยใจจริง ๆ พี่น้องคะ
ใช่ค่ะ
ครับผมนั่นแหละครับเนาะแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ฝากขอบคุณนะครับ FC แฟนคลับของศิลปินทั้ง 5 ท่านเลย ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งน้องอ๊ะอายน้องคอปเตอร์น้องยูริน้อง
ค่ะ
ครับ
เต้าหยอง
น้อง
เต้ายอง
อีก
เต้ายองค่ะ
เต้ายองค่ะ <chuckles>
คนหนึ่ง ทุกๆคนเพิ่นมีแฟนคลับ แล้วฐานแฟนคลับของศิลปินแต่ละคนเขาคืออยู่คนละอันนี้กันแหม
ค่ะ
อา
ค่ะ
อยู่คนละวงเลย
แล้วเขาแต่ว่าเยอะทุกคนฐานแฟนคลับเยอะทุกคน
อา
แม่นค่ะ
แต่ก็ต้องมาเอาใจซอยลุ้นกันครับว่า
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ใด สิเป็นคนคว้ารางวัลคมชัดลึกอวอร์ด 2567 นี้ไป
ผู้ใดได้ก็ดีเบิด
ผู้ใดได้ก็
ค่ะ
ค่ะ
ดีใจเบิด
ค่ะ
รู้อยู่ว่าแม่นอยากให้ผู้ใดได้
โอ๊ย ก็ธรรมดาล่ะค่ะ
ลูก หลานสาวแม่น
ค่
หลานสาว
บ่
ะ
เนาะ
ก็อยากให้นางได้อยู่
ค่ะ ดู
ก็อยาก
เดะอยากให้นางได้อยู่
ได้มา คือ เห็นมาตั้งแต่มื้อแรกตัวน้อยๆที่ย่างตามพ่อมาตั้งแต่มื้อนั้นก็เบิ่งมาจากมื้อนั้นจนถึงมื้อนี้ก็ขอบอกว่าภาคภูมิใจแรงอีหลีบ่าวโจ้
ครับ ครับ
ก็เริ่มมาด้วยกันเนาะแม่เนาะ
อืมเนาะ
เนาะ
ก็จากแต่ก่อนเราก็เริ่มทำเนาะอายตั้งแต่วันแรกเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
จนในไห้
อะ
อา
น้ำหนูนะ
ไห้ไห้จริงๆ
ไห้น้ำไห้น้ำ
สาวสีนางไห้
พวกนี้เส้นตื้นพี่น้อง
อายเพราะว่า
แม่นสาวสีนางไห้
เลาไห้นำ
ไห้แล้วไห้
เออ
ค่ะ
อีกกับอ๊ะอาย ข้อยจะถามว่าสิเป็นหยัง
<laughs>
อันข่าวอ๊ะอายแต่กี้ไปย้อนเบิ่งได้เด้อช่องสาวสี
เออ ไม่มันดูแล้วมันแบบว่า
มัน
เราเข้าใจ เราเข้าใจอยู่อืม
มันมาจากใจอะเนาะแล้วทีนี้เราเห็นภาพอย่างเงี้ยเราดีใจ
เออ อาจจะร้องอีกไหมเนี่ยร้องอีกไหมเนี่ย
เออเราดีใจ
นั่น
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอืม
กับหลานสาวเราดีใจกับหลานสาวที่หลังๆมาไม่ค่อยได้ทำคลิปน้องไออะเพราะว่าข่าวเราก็หลากหลายเนาะแล้วก็
ครับ
อืม
ด้วยเราเองคือเห็นแล้วล่ะว่าน้องโอเคไม่มีดราม่าอะไรแต่ถ้ามีอะไรที่มาดราม่าแล้วเราก็พร้อมที่จะปกป้องแน่นอน
อืม ปกป้องเต็มที่
ปกป้อง ค่ะ
บ่ เราจั่งซี้เดะ เรามีคุณแม่ของเราเดะ
ค่ะนี่
คุณแม่มา
ส่งให้คุณแม่
แหละค่ะ
สายน
ดู
ส่งมาให้คุณแม่
ี้
<chuckles>
ค่ะ
คุณแม่มาสายนี้ เราก็จะให้
ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ผลักดันน้องอ๊ะอายเต็มที่
ค่ะ
เราก็จะเป็นหน่วยเสริม
ค่ะ ค่ะ
เวลามีข่าวมีคราวแชร์ผลงานเราก็จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนอยู่แล้ว
ค่ะ
ยิ่งสมัยก่อนข้อย อั่น มีแอดมินสาวคำพ้อยข้อย
อ
ค่
สิยกให้คำ
า
ะ
พ้อยเลย สาวคำพ้อยข่าวอ๊ะอายข้อยสิให้เจ้า
<laughs>
ให้เจ้า ให้เจ้าอัดไป
ค่ะ
ข้อยก็สิอัดในของข้อย
ค่ะนี่แหละค่ะ แม่ๆนี่แหละคือทีมงานเดียวกัน <laughs> นี่
นี่ อันนี้คือ นี่คือแม่โตแม่เดะนี่
โตแม่
ตัวแม่
<laughs> แม่จริงๆค่ะเพราะว่าเฒ่ากว่าหมู่ค่ะอยู่นี่ <laughs> ค่ะ
<laughs> โอเคครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้เราสามคนนะครับ
ค่ะ
เว้านัวหัวม่วนค่ะ
สาวสีเมืองเลย
ค่ะสยายสิทแปดหลอดค่ะ
ยายสิทแปดหลอด บ่าวโจดีไซน์ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับผม
ค่ะ
พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสเราสามคนก็สิมานั่งนี่ล่ะ
ค่ะ
สุมหัวเว้ากัน
หรือว่าแฟนเพจแฟนคลับมาเที่ยวภูเรือก็แวะมาเที่ยว
แม่น ค่ะ
หาแม่ติดได้มาหนูได้
แม่สีใดค่ะ
ครับ
ค่ะ
อยู่ที่โรงเตี๊ยมผาแม่ดำอาซุมาคาเฟ่นะคะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่แห่งอำเภอภูเรือค่ะ
ค่ะ
อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับอู้
ค่ะ
ค่ะ
อากาศดีๆ พี่น้องครับ
ค่ะเบิ่งข้างหลังเราเลยค่ะพี่น้องนี่วิว
มีหมอกมีหยัง
ฉันยอมหน้า
ตะเว็นตกดิน
มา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 
ดำ
อาให้พี่น้องเราเบิ่ง
ยอมหน้าดำ
แล้วข่าวแล้วมานี่มาข้อยสิพาเบิ่ง
จักหน่อยแหน่ เอาไปไสบัดนี้เอา
อ่า
เอาอ้าวพี่น้องเป็นจั่งใด
ไทย อ่า
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด
ค่ะ
มีแต่คนอิจฉาเรานะพี่น้อง
นี่ค่ะ
เนาะวิวเนาะ
ว่า ได้อยู่หม้องงามแท้
ค่ะ หันไปทางวิวอาซุมาหน่อยอาซุมาคาเฟ่ผาแม่ดำ
มาเด้อ มาเด้อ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  นี่นะครับ อาซุมาคาเฟ่เพิ่งเปิดใหม่
นี่คือ
เบิ่ง น้องขิง
ด้านล่างคือ
นี่นะครับ
นี่
นี่เด้อ
พี่น้อง เชิญพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
มาเที่ยวนำกันค่ะพี่น้องค่ะนี่คือสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอภูเรือค่ะอาซุมาคาเฟ่
ครับผม เป็นแลนด์มาร์กเนาะ
แลนด์มาร์คเลยค่ะ
มาฮอดภูเรือต้องมาเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับมื้อนี้เฮาสามคนบ่าวโจดีไซน์กับ
สาวสีเมืองเลย
สาวศรีเมืองเลยกับยายสิทธิ์แปดหลอดกะ ขอลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย